การนอกใจค่ะมันคือการทรยศในความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้น ซึ่งการให้อภัยเนี่ยมันคือสิ่งเดียวที่จะเป็นทางออกได้ที่จะทำให้ความรักดำเนินต่อไปได้ แต่เมื่อถ้าเกิดว่าการให้อภัยไม่มีกระบวนการที่ถูกต้อง ในการให้อภัยหลังการนอกใจเนี่ย คุณก็จะไม่สามารถดับความระแวงได้ เพราะว่าพฤติกรรมของเขายังไม่ได้ทำให้คุณรู้สึกสบายใจ หรือว่าอาจจะทำให้เขาไม่ได้รับบทเรียนเท่าที่ควร เพราะฉะนั้นค่ะ บทเรียนที่สะสม นะกับการที่เขามีพฤติกรรมการนอกใจเนี่ย ก็คือการลงโทษ ซึ่งการลงโทษเนี่ย ไม่ได้ลงโทษแบบทางกายนะ แต่ลงโทษ ทางใจเพื่อให้เขาเคารพเราค่ะ วิธีการลงโทษที่ดีที่สุด ก็คือการทำให้เขาเสียดายคุณ การทำให้เขาเสียดายเนี่ยค่ะ มันเป็นความหมายที่ว่า ถ้าสมมุติว่า คุณไม่อยู่ในความสัมพันธ์แล้ว เขาจะรู้สึกอย่างไร มันจะเป็นยังไงบ้าง มันจะมีผลกระทบอะไรกับชีวิตเขาบ้าง ถ้าคุณไม่อยู่ในความสัมพันธ์ เขาจะลำบากยังไงบ้าง เขาจะสูญเสียยังไงบ้าง ลำบากเนี่ยไม่ใช่แค่ความสะดวกสบายทางกายเท่านั้นนะ แต่มันคือ ความสูญเสีย ในเรื่องของความรู้สึก ในเรื่องจิตใจ นะคะ มันเป็นความโดดเดี่ยว มันคือความห่วงหาอาทร ที่เกิดขึ้นในจิตใจค่ะ เพราะฉะนั้นบทเรียนที่ล้ำค่าที่สุด ซึ่งเป็นการลงโทษเขานะ มันคือการทำให้เขาเสียดาย และถ้าหากคุณอยากรู้เรื่องนี้เพิ่มเติม เกี่ยวกับการทำให้เขาเสียดายคุณยังไงเนี่ย คุณต้องมาเรียนคอร์สนี้ค่ะ วิชาลับดับระแวง ถ้าสนใจทักโค้ชได้เลยค่ะ